กล่าวสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม studio cartoonclub วันนี้ก็อยู่กันในรายการจับเข่าเล่าประวัติตัวละครในอนิเมะต่างๆ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ EP นี้ผมจะมาเล่าประวัติตัวละครที่มีชื่อว่าจินเบนะครับ จากเรื่องวันพีซ ถ้าใครอยากให้ทำตัวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมและรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย
จินเบเป็นมนุษย์เงือกสายพันธุ์ฉลามวาฬ มีลักษณะที่ดูคล้ายปีศาจ มีเขี้ยวสองข้างและมีใบหน้าที่น่ากลัว โดยมีร่างกายที่ใหญ่โตคล้ายฉลามวาฬ มีผิวสีฟ้า ถึงแม้ว่าร่างกายจะดูใหญ่โต แต่กลับมีแขนที่ดูเล็ก สวมใส่เสื้อผ้าในแบบญี่ปุ่น ประกอบลายสี่เหลี่ยมสีขาวและดำ คลุมด้วยผ้าคลุมสีม่วง นิสัยของเขานั้นมีความภาคภูมิในเผ่าพันธุ์อย่างมาก และไม่ยอมที่จะให้ใครมาออกคำสั่ง และยอมทำตามผู้ที่มีบุญคุณหรือคนที่น่านับถือ โดยเห็นว่าการรักษาคำพูดคือเกียรติที่ควรรักษายิ่งชีพ เจ็ดเทพโจรสลัดถูกกล่าวขวัญกันว่าเป็นดั่งอัศวินทั้งเจ็ดแห่งท้องทะเล หรืออีกนัยหนึ่งอาจถูกเปรียบเป็นเงาของบาปทั้งเจ็ดที่มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน จินเบถูกเปรียบเป็นริษยา สัญลักษณ์ของริษยาคือสุนัข สีประจำบาปคือสีเขียว ความปรารถนาให้ผู้อื่นรับเคราะห์ ความอิจฉาริษยานำไปสู่ความรังเกียจตนเอง ต้องการละทิ้งตัวเองและสิ่งที่ตนเองเคยทำเอาไว้แล้วกลายเป็นคนใหม่ จินเบเอกบุรุษแห่งท้องทะเล มีความสามารถในการต่อสู้ของจินเบนั้นมีพลังอัดกระแทกที่มีพลังทำลายล้างสูง และหลากหลายรูปแบบ ถึงขั้นสามารถต่อสู้กับเอสหมัดอัคคีที่มีพลังจากผลไม้ปีศาจผลไฟสายโลเกียได้นานถึง 5 วัน 5 คืนเลยทีเดียว ก่อนที่หนวดขาวจะออกมายุติการต่อสู้ลง ความสามารถในการต่อสู้ของจินเบมีหลายแบบเช่น ร่างกายที่แข็งแกร่งกว่ามนุษย์หลายเท่า ทนความเจ็บปวดได้ดี โดยไม่แสดงออกสามารถรับการโจมตีด้วยเกียร์สองของลูฟี่ได้อย่างสบาย มีความตื่นตัวสามารถวางแผนการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว และสามารถคิดค้นกลยุทธ์ตอบโต้พร้อมๆกันได้ ครั้งหนึ่งเมื่อลูฟี่พยายามโจมตีหนวดดำที่เอ็มเพลดาว ความสามารถในการต่อสู้แบบคาราเต้มนุษย์เงือกในการเกร็งกล้ามเนื้อเพื่อรับการโจมตีจากลูฟี่ แสดงให้เห็นว่าร่างกายของเขานั้นประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่ง นอกจากนี้เขายังสามารถเรียกเหล่าฉลามวาฬในทะเลให้มารวมตัวกันได้ในเวลาอันสั้นและสามารถควบคุมฝูงฉลามวาฬเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีความสามารถในการบังคับน้ำทะเลในชื่อคลื่นมหาสมุทร ซึ่งเขาสามารถควบคุมมันได้ทุกที่แม้อยู่บนบก นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นศัตรูโดยตรงกับผู้มีพลังจากผลไม้ปีศาจที่กลัวน้ำทะเล และหากสัมผัสน้ำทะเลพลังจะหยุดชะงักในทันที จินเบอัศวินแห่งท้องทะเล จินเบเคยกล่าวไว้ว่าจิตใจของพวกมนุษย์มันสกปรกโหดเหี้ยม คำคำนี้ก้องอยู่ในหัวฉันมาตลอดตั้งแต่ยังเด็ก แม้ตอนนี้เสียงนี้ยังคงอยู่ แต่แล้วฉันกลับมีเพื่อนมากมายที่เป็นมนุษย์ และต้องเสียน้ำตาให้พวกเขาหลายครั้งเช่นกัน จินเบเมื่อในอดีตเป็นระดับหัวหน้าในกลุ่มมนุษย์เงือกเขตแดน ซึ่งเป็นกลุ่มมนุษย์เงือกหัวรุนแรง และเพื่อที่จะให้พวกเงือกคนอื่นมองว่ามนุษย์เงือกเขตแดนนั้นไม่ใช่พวกที่เลวร้าย เขาจึงเป็นทหารรักษาการณ์ในอาณาจักรริวงู แต่เมื่อลูกพี่ใหญ่ฟิชเชอร์ไทเกอร์กลับมาจากการเดินทางสำรวจโลก ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้น เมื่อไทเกอร์ประกาศจัดตั้งกลุ่มเงือกซันนี่ขึ้น เพื่อช่วยเหลือเหล่าทาสที่ถูกพวกเทนริวจับไปเป็นสัตว์เลี้ยง จินเบพร้อมด้วยพรรคพวกจำนวนมาก จึงขอติดตามลูกพี่ใหญ่ไทเกอร์ออกทะเลไปพร้อมกันเพื่อไปเป็นโจรสลัด เวลาผ่านไปหลายปีชื่อเสียงของกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์โด่งดังไปในทางเสียหายมากกว่าดี โดยฝีมือของพรรคพวกทหารเรือประชาชนส่วนใหญ่รู้เพียงแต่ว่ากลุ่มเงือกนั้นเกลียดชังมนุษย์ และจะฆ่าทันทีเมื่อเห็นมนุษย์ ทำให้ในที่สุดก็มีประชาชนแจ้งข่าวการพบหัวหน้าไทเกอร์ให้พวกทหารเรือได้รู้ จนเกิดการปะทะครั้งใหญ่ขึ้น ผลของการจับกุมครั้งนี้ หัวหน้ากลุ่มฟิชเชอร์ไทเกอร์บาดเจ็บสาหัส และเสียเลือดอย่างมาก จึงทำให้เสียชีวิตลงในที่สุด ลูกพี่จินเบในวัย 30 ปี หลังจากหัวหน้ากลุ่มตาย สมาชิกภายในกลุ่มระส่ำระสายเป็นอย่างมาก หัวหน้าอันดับสองอย่างจินเบจึงต้องขึ้นรับตำแหน่งรักษาการหัวหน้าแทนไปก่อน แต่ตำแหน่งนี้ก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่ออารอนถูกจับและถูกตั้งค่าหัว และถูกไล่ล่าอย่างหนัก จนพวกรัฐบาลโลกเกรงว่าหากปล่อยไว้กลุ่มโจรสลัดเงือกอาจรวมตัวขึ้นอีกครั้ง และอาจจะกลับมามีอิทธิพลเหนือกว่ากองทัพเรือ จึงยื่นข้อเสนอให้จินเบขึ้นเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด เพื่อลดอำนาจของกลุ่มเงือกที่นิยมความรุนแรง และเพื่อเป็นเกียรติของเผ่าพันธุ์เงือกที่จะทำให้เทียบเท่าเผ่าพันธุ์อื่นในฐานะที่มีหัวหน้าเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด เมื่อจินเบเข้ารับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัด สมาชิกของกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์กลับยิ่งโกรธแค้นพวกทหารเรือมากขึ้น และมองว่าจินเบเป็นสุนัขรับใช้ ทหารเรือจึงตีตัวออกห่าง และกระจัดกระจายไปอยู่ในที่ต่างๆ ความสงบที่รัฐบาลโลกหวังไว้กลับยิ่งทำให้ความวุ่นวายขยายวงกว้างมากขึ้น เมื่อมีการตั้งกลุ่มโจรสลัดเงือกขึ้นอีกหลายกลุ่ม แต่ความแข็งแกร่งและกำลังกลับเทียบไม่ได้กลุ่มโจรสลัดเงือกซันนี่อันยิ่งใหญ่เมื่อครั้งในอดีต
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ ส่วนคนที่รอจินเบย์ก็จะเป็น EP หน้านะครับ รอรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับทุกๆคน สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ